วันนี้วันนี้
เฮ้ยวันนี้คนชอบดูนะเนี่ย
นี่ไง คนชอบดูมังกรละคร
นะคนนะอุ้ยแต่งรูป
เมืองไทย
อื้อหือ มีคนคอมเมนต์บอกว่า อันนี้เราต้องซูมก่อน โอ้ถ้าซูมแล้วเอ่อมือสั่น สวัสดีห้าสิบหกล้านคนดูกับ มือสั่นค่ะ นี่ไงคะ ห้า ห้าสิบอยู่ตั้งนานห้าสิบ ถ้าอยู่ข้างในนี่จะอยู่นาน ถ้าอยู่ข้างในนี่จะเยอะ เยอะ เลยออกมา คนเยอะไหมถ้าอยู่ข้างในคนเยอะมาก
พี่ออนบอกว่าสวยสวย
ฮะใคร
อ่าอากาศเอ่อฝนฝนพี่พี่ออนบอกฝนลินลินบอกพี่ฝนลิน
อืม พี่ว่าเราเนี่ยนะ
เออ
อืม
บอกว่าคุยกันอยู่แต่ว่าไม่คุยไม่เคยคุยกันหรอก
อืมเนาะ <chuckles>
ไม่รู้เรื่องใครคุยแต่เรื่องซีรีส์วายแล้วว่าแกก็แกก็ชอบติดซีรีส์วายเหมือนกันนะพี่ก็เป็นคนที่ดูผู้หญิงกับผู้ชายเล่นด้วยกันไม่ได้แล้วพี่ไปซีรีส์วายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใจอ่ะ
เออ เออ อืม เหรอ พัดดูนี่เจ็ดสิบกว่าคนดู
เดินไปเดินอีกคนนึงดิ
อืม เออเดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะคุณ
สวยนะคุณแต่งรูปสวยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
แต่งรูปสวยยังไง
คุณแต่งรูปสวยเหรอ
แฟนคุณถ่ายรูปสวย
อืม ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
然后因为他烧七天七夜。
拿黄金回去。哦，就流掉，就把那黄金拿走。
ด้านนู้นทางออก
那为什么缅甸纸
สวัสดีค่ะ อันนี้วัดพระธาตุแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่แตน เมื่อกี้ว่าจะลงเมื่อกี้ เพื่อนเยอะ จะลงไปอีก
เขาเรียนเขาอยากเรียนแล้ว
วัด พระแม่นางปื้อต่อ สวย สวยไหม ไม่ได้ถ่ายรูปนะ ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
เรียนประเทศอนนท์
พอมาอยู่แถวนี้ คนดูเริ่มมาอีกแล้ว หกสิบหก คนดู เมื่อกี้นี่จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนู้น คนเยอะมาก คลิปด้วยจะได้มีคลิปลง ไม่ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่ว่าง ไลฟ์อยู่ <laughs> ไม่ว่างไลฟ์ ไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย ไลฟ์พอ เอาแค่บรรยากาศไลฟ์พอเนาะ เอาแบบเรียวๆเลย เรียวสดไปเลย ก็เข้ามาดูหน่อยได้ไหม ย้อนหลังไม่ได้เหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ มา มาดูย้อนหลังได้ไหมไลฟ์สด ถ้างั้นก็กดไฮไลท์ กดตรงไหนอะ ไฮไลท์ กดตรงไหน ตรงไหนวะ ตรงไหน ตรงรูปอันนี้เหรอ รูปกล้อง หรือว่ารูปอะไรเนี่ย ไม่เคยกดเลยนะนี่ เอาจริง